เปิดปฏิบัติการ SHUT DOWN บ่อขยะเถื่อนทั่วกรุง โดยทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการลงพื้นที่เปิดปฏิบัติการดังกล่าว หลังมีการร้องเรียนว่ามีการลักลอบกำจัดขยะมูลฝอยไม่ถูกวิธี โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สองราย ที่มีการลักลอบทำบ่อขยะในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยทางผู้ต้องหาทั้งสองเคยถูกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมมาแล้ว แต่ยังไม่เข็ดหลาบและมาก่อเหตุซ้ำ ทางนี้ทางปทส.ได้มีการตรวจสอบในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร และพบว่ามีการร้องเรียนปัญหาการกำจัดขยะมูลฝอย ที่สร้างความเดือดร้อนส่งกลิ่นเหม็นรบกวน และเป็นมลพิษทางอากาศในพื้นที่ ซึ่งจากการกำจัดขยะมูลฝอยที่ไม่ถูกวิธี ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยและสิ่งแวดล้อม จากการสอบสวนผู้ต้องหาหนึ่งในนั้นให้การรับสารภาพว่าทำบ่อขยะมานานกว่า สอง ปี โดยจะนำขยะมูลฝอยมาฝังกลบในพื้นที่ของเอกชน ซึ่งผู้ที่นำขยะเศษไม้เศษวัสดุก่อสร้าง กิ่งไม้และขยะอื่นๆมาทิ้ง ได้มีการจ่ายเงินให้กับตนเอง สำหรับปฏิบัติการดังกล่าวของทางปทส.ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบโดยพบว่ามีการกระทำความผิดทั้งหมด ยี่สิบสาม จุดทั่วกรุงเทพมหานคร แบ่งเป็นพื้นที่ดังนี้ เขตมีนบุรีจำนวน สาม จุด เขตสวนหลวง หนึ่ง จุด เขตลาดกระบัง สอง จุด เขตตลิ่งชัน หนึ่ง จุด เขตประเวศ สอง จุด เขตคลองสามวา สาม จุด เขตสะพานสูง ห้า จุด เขตหนองแขม สอง จุด เขตสายไหม หนึ่ง จุด และเขตภาษีเจริญอีก หนึ่ง จุด โดยทางตำรวจปทส.ได้มีการฝากเตือนประชาชนที่จะตัดสินใจซื้อบ้านจัดสรรหรือที่ดินตามพื้นที่ต่างๆ ขอให้ตรวจสอบการก่อสร้างโครงการตั้งแต่เริ่มแรก โดยในการเดินทางมาดูโครงการในพื้นที่จริง ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ เพื่อจะได้ไม่ถูกหลอกขายที่ดินที่ไม่มีคุณภาพ หรือที่ดินที่ถูกนำมาเป็นบ่อขยะ ซึ่งที่ดินลักษณะแบบนี้ก่อปัญหาดินทรุด และน้ำท่วมตามมาภายหลัง